เพราะว่าแยกย้ายกันครับ น้องนักร้องไปอยู่เป็นแอร์อยู่สิงคโปร์ ผมไปออสเตรเลีย มือไวโอลินไปนิวซีแลนด์ มือกีตาร์ไปสกอตแลนด์ แล้วเหมือนแบบก็คือน้องนักร้องเขาไปทำงานนะครับเขาเลยแบบเหมือน base ต้อง base อยู่สิงคโปร์มันก็เลยยากแบบ เพราะเราพยายามละ เรายื้อมารอบหนึ่งเราเราแบบรู้สึกเลยโอ้โหชีวิตแม่ง โคตรยากเลยว่ะ อะไรที่ทำแล้วมันยากอ่ะ สุดท้ายแล้วในเชิงความสร้างสรรค์นะมันจะทำลายทุกอย่างเลย เหมือนมันจะทนทนเข้มไปได้อยู่แป๊บหนึ่งแหละ แต่เห็นอนาคตเลยรู้เลยว่าแบบฝืนไม่ได้ ไม่ว่างกันสักที จะเจอกันก็ไม่ได้ ต้องทำวิธีนั้นหาวิธี เหมือนต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ตามหลักแล้วทำงานที่นี่มันไม่จำเป็นต้องมานั่งแก้ปัญหา ถ้าเรายังไม่ตายไปก่อนเราว่ายังไงก็มีโอกาสกลับมา เพียงแต่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะคือไม่รีบเลย เพราะว่าเวลาผ่านไปมันเห็นว่าแต่ละคนมันมีเส้นทางเดินชีวิตที่มันถูกออกแบบมาคนละแบบ เขาก็อาจจะต้องไปทำงานในที่ที่ต่างกันไปอ่ะมันเลยยากในการที่แบบกลับมารวมตัวแล้วแบบ เพราะจริงๆการทำเพลงนี่มันอุทิศทุกอย่างนะสำหรับผมนะสำหรับผม ถ้าจะทำให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวและมีผลงานที่ออกมาอย่างชัดเจนและต่อเนื่องอ่ะมัน ต้องอุทิศหลายอย่างเลยบางอาชีพที่ทำมันอุทิศชีวิตให้กับงานอดิเรกบางอย่างเช่นการทำเพลงไม่ได้อะ มันไม่เวลาเขาไม่พอจริงๆอะไรเงี้ย คือสำหรับผมมันมันพร้อมกลับมาตลอดแหละแต่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองอะไรเงี้ยแต่ใจใจผมผมรักทุกวงเหมือนครอบครัวผมมันไม่มีไม่มีคำว่าปิดอยู่แล้วอะ